สวัสดีครับอีพ่อครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ลูกหลาน มาหาพ่อโพด พ่อสุพจน์เนาะ
ครับ
ก็เลยมาเล่นกับคุณตา คุณตาเป็นพ่อเฒ่าเพิ่นบ่
เป็นลูกชายพ่อ
ฮะ
ลูกชาย
โอ้พ่อพจน์เป็นลูกชายพ่อ
เออผู้ที่สอง
ผู้ที่สองบ่พ่อ โอ้แสดงลูกไผ่มีน้ำตัวนี่
เออ
เป็นหน้ามุ่นเนาะพ่อหน้าตาที่พ่อเศร้าไหม
หน้าใหญ่หน้ามุ่น
หน้ามุ่นเนาะ หน้าของกันภรรยาพ่อบ่
อืม
เป็นของภรรยาพ่อบ่ พ่อมันนอนทงตะโดนไปครับเนี่ยจักปีแล้วพ่อ
ก็ให้มันแปล20 ปีแล้ว
ป๊าดพ่อคนทงเลย
อืม
เป็นคนทงเลยเนาะพอลี่เนาะ
อืม
บ่อยากเข้าในบ้าน
โอ้ยตะกี้
บ่ย่านผีเดี๋ยวพ่อ
แล้วบาดนี้
บ่
บ่ย่านเนาะเห็นแต่พอลี่เราถามกันนี่เนาะ เฮ้ยพ่ออยู่โดนเป็นบ่ย่านผีว่าซั่น
โอ้ยผมบ่ได้เด้ผมย้านผีที่อาบน้ำก็เอาเมียไปนำอยู่
ตะกี้ก็เลี้ยงงัวเนาะ
เอาเลี้ยงว่าทงเดี๋ยวว่า
สมัยตะกี้เลี้ยงงัว ตะกี้ก็เถียงนาก็อยู่เทิงพุ่น
ชนของโน้นพุ่น
เออเราหนทาง
จำไว้เด้อมาเที่ยวหลังสิถือกรรไกรมาตัดผมให้นำ
เราเป็นสร้าง ผมมาตัดแล้วนะ พอลี่เราเป็นสร้างตัดผม
ว่าลูกชายอยากได้ควายเลยเปลี่ยนเป็นควาย เพราะว่าควายมันเลี้ยงง่ายกว่างัวมันบ่
เออเมียนี่ดีกว่าอยู่
ยามฝนมันบ่ลำบาก
ครับแต่ก่อนโอ้มันเลี้ยงหญ้าเนาะงัวเนาะ
เออ
โอ้ยพอนอนทงก็เป็นแต่ฝันดีเดี๋ยวว่า
เออจากกูจักฝันว่าฝันสังได้เออ
เออ ตีว่าเป็นเดี๋ยวว่า
อืม
คือว่าพอฝันเห็น
อืม
เด็กน้อยก็มียิงแต่ว่าเรื่องใด
เออก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะเด็กน้อยเออไม่ยิ่งลูกน้อยเด็กน้อยสองคนเท่านั้น
ฝันเมื่อคืนเดี๋ยวว่า
อ๋อ
นอนมาโดนบ่ได้ยินฝันนี่ล่ะ
มันจะฝันเดี๋ยวว่า
เออ ตะกี้ก็บ่
เด็กเด็กน้อยในบ้านเฮ็ดเด็กน้อยบ่รู้จักหน้าเขา
น้อยอยู่ ในบ้านนั่นล่ะ
ซ้ำเลยพอเด็กน้อย
เด็กน้อยในลาวอยู่จัก เดือนปีนี่ล่ะ
โอ้จักปีพ่อย่างท่านเป็นเนาะซุ่มน้อยๆเรียกนั่นน่ะ ปีเนาะ เด็กน้อยเด็กน้อยสองคน มียิ่ง
มันยิงหนึ่งใส่หนึ่ง
มีหนึ่งใส่หนึ่งโอ้ อันมากับแม่บ่พ่อ
มากับแม่
อืม
แม่นี่อันอายุหลายบ่พ่อ
อายุก็สิ30ไปหา40นี่ล่ะ
ประมาณ40เนาะมีล่าม4แล้วซั่นเนาะ
อืม
เขามาวางได้พอเขาบอกเลขว่า
เขาบ่บอกเขาว่าเล่นซื่อๆคือจักนอนอยู่บ้านพุ่นนี่
โอ้ความหมายเด้อว่า
อืม
คือยังมาเล่นอยู่บ้านพุ่นบ่แม่นมาเล่นอยู่นาพี่
เออ
ครับ โอ้โดนๆบ่ฝันเด้อว่า มันจะบ่
มันก็คือว่ามันคนบ่มักแนวจั่งซี้ล่ะบ่มันล่ะบ่คิดเอาโลด
เด้ เออคนบ่มักเด้คนแม่นบ่เด้
อืม
ไอ้พ่อตีตัวใดซั่นแต่เก่า
โอ้ยแต่ว่าตีบ่เป็นนี่แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ตีจังซี่ เด้ ยินได้บ่เว้ากันแว่วๆเนาะ
จักสิตียามจักสิตีเป็นอิหยังเว้ย
เสียบหยังมาเนี่ย เด็กน้อยก็สิเด็กน้อยสองคน
คุณพ่ออายุหลายปานใดแล้ว
67 ปีเอ้ย76 ปี
โอ้ 76 ปี
อืม ครับ
อืม แข็งแรงดีอยู่เนาะ
แข็งแรงอยู่ แต่ว่าเราก็ วันใดก็เห็นเราเลยแต่นี่ล่ะทงไอ้บ่ เฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะพ่อเนาะซุมื้อ
ว่าอยู่ปวดขาอยู่แต่ว่าไปไสบ่ทันได้อยู่
โอ้เป็นปวดขาเด้อพ่อ
ก็เขา
ปวดหัวเข่า เป็นมาแต่ใดเด้อพ่อ
โอ้ยว่าจะเป็น
มื้อใด
บ่ได้ละบ่โดนไปหรอกว่าจะ
ทันโดนเด้อ
มัน4-5 เดือนนี่ละมันเขาว่ากระดูกทับเส้นไปหาหมอ
บ่เล่าจากสะโพกเนาะพ่อ
จัก
ปวดสะโพกบ่ ปวดก้นดากบ่
เมื่อกี้มันปวดแต่เบิดที่ปีนี่
มาแต่พุ่นบ่
ปวด
บัดนี้เลยยังแต่อยู่ขาเด้อ
ลง ยังแต่ขา
แสดงว่ามันดีขึ้นแต่ว่ามันเหลือแต่ขาเนาะ ไม่เอา
ได้กินยากินหยังบ่นี่ ยามปวดนี่
กินอยู่นำหมอห่างแต่ก็กินยาต้มยาซุปเขามาขายยาต้มไว้
สู้ยาต้มบ่ได้ดอกมันค่อยเฮาค่อยกินไปเอา
ครับเอา แสดงว่าอีพ่อฝันเห็นเด็กน้อยสองคนกับไปยิงเนาะ
ฝันเห็นอัน
เออเท่านั้นล่ะ
เอาพอลี่ตีอะไรพอลี่
เด็กน้อยผู้หญิงสองคนติ
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
คันสิแม่น ตีใส่อันมาเล่นมาเยี่ยมมายามก็สิแม่น ตีใส่ผู้เฒ่านำฮ้อนแหล้ว
ในฝันเห็นอีพ่อมันอยู่นำบ่
ใช่
ในฝันอีพ่อก็เห็นเขาบ่
เห็นเขามาเว้ากันนี่แหละเว้ากันที่บ้านพุ่นล่ะ
บอกกันว่าพ่อเนาะ
อ่า
บ้านเลขที่ในบ้านพ่อบ่
ที่บ้านเขาล่ะเฮียนเขา
อ๋อบ้านเขาเนาะเฮียนเขาเนาะ พอจำเลขบ้านเขาเจ้าได้บ่
บ่
บ่ได้เนาะ
ย่างไปนำทางสมมุตินะย่างเล่นนำทางเลยเว้ากันเล่น
อ๋อ
ถามเขาเนาะ ก็จะเป็น44เล็กน้อยก็สิน้ำ1 1 2 4 1บ่พอลี่ คือเด้
อืม
พวกพื้นเขาได้วูจังเว้าฝันหัน บ่เคยฝันจักเที่ยนี่
เนาะพอลี่เนาะ อ๋อผมก็ตี2 4 1นี่แหละ
241ว่าติ
12ก็ได้ไหมโอ้เดี๋ยววันแม่พอดีจังพอดี เนาะ เล็กน้อยสองคนไหม มียิ่งคนนึงมียิ่งบ่หลายอายุบ่หลาย ตีน้ำสี่เล็กน้อยก็อีกหนึ่ง ตี2 4เนาะ41แล้วก็21ตีขึ้นวางสิบ่พอ ขึ้นลูกตีบ่
โอ้ยอยากเป็นสิ
ตีบ่เป็นเลย ไอ้พอตีเร็วก็เป็นเด้อนะครับก็เตียว ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับไอ้ตีจังได พอแล้วก็ว่าเรา ตีจังซี่ล่ะ แต่สิแม่นมารวยเตียวล่ะแล้วตีว่าเป็นนี่พอ
ยังบ่เคยมักเคยซื้อเที่ยเนาะ
บ่มักเลยแต่ว่าเป็นหนุ่มบ่ซื้อจ้ะแต่ว่า
บ่
นะเอาตามนี้เราก็เรียก
ว่ามันแนวจิบหายซื้อยามใดบ่ถือเที่ยคือเขาว่านั่นล่ะ
ครับ
เอ้
ถือไปหลาย
เลยบ่มักซื้อเนาะว่าเนาะ
คืนเบิด เออ
เอานะครับก็ นะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ เด็กน้อยสองคนเนาะ มีหญิงผู้หนึ่ง ก็เลยตี241ตัดให้24 41แล้วก็21เด้อนะครับสำหรับพ่อเวทเด้อนะครับเพิ่นนอนหน้า อยู่ทงหน้าเนี่ย20 ปีแล้วว่าเที่ยก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่น เอาพอดีเรามารวยมากก็ได้เลยแล้วว่าก็เลยนี่พอ ก็เลยฝันว่าฝันฟังในประมาณนี้ล่ะ ก็สิตีประมาณนี้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
241 24 41แล้วก็21เด้อนะครับ หรือจะเป็น12ก็ได้เรียกวันแม่ เอาก็ ตีประมาณนี้แหละสำหรับความฝันคุณพ่อ พี่น้องเห็นต่างได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ เป็นโดนนี่พอเราต้องฝันได้แล้ว
อืม
มาเรียนไม่พอประจำอยู่กัน พอเราก็ว่าบ่ฝันว่า
บ่ฝันบ่ฝันว่าติ
ว่า
บ่ฝันจักเที่ยแต่ว่ามีคนเว้าพื้นคนที่เว้าพื้นกันก็คือ
<laughs> เขาว่าเบิ่นเด้อว่า
เออ
เอาก็บ่เนี่ยดอกงานเป็นเลขเนาะ
อืม
อันนี้เป็นดวงของ FC นะครับอีพอเราเป็นพ่อเวท พ่อเวทนี่เป็นพ่อของพ่อพจน์เนาะ เพิ่นก็
พ่อใหญ่พจน์เลาไปทางไหนล่ะหนิ
นี่ไปหาลามกล้วย
หา
อ๋อ
ลามเพื่อของพ่อว่า
ลามกล้วยลามง่วงหั่นตั่ว
นะเขาก็ เล่นพอดีเล่นก็อีพ่อทาเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็มาดอก
นอนมาจั่งใดบ่ฝันจักเที่ยเว้ย
<laughs> นานๆแล้วกันเดี๋ยว
มันคือว่าล่ะเนาะแนวบ่คิดนำจั่งซี้มันเลยบ่ฝันคือว่า
นอนแต่วันบ่นี่ยาย
โอ้ยลางเที่ยก็ 3-4 ทุ่มพู้นแหล้ว
อ๋อ
เสียว่านอน
เบิ่ง TV รึเบิ่งโทรศัพท์เล่น
นี่เด้ตู้ตั้งอยู่หลัง
โอ้ฟังเพลง
ฟังเพลง ฟังพระเทศน์
นึกสิอยู่ยังไม่ทันละเนาะ
เทิงฟังนั่น ตลกตะแลงไปซั้นแหล้ว
อืม
นะครับ เอาก็ถือว่าฝันดีดอกพอลี่
ฝันดีตั่วฝันเห็นอั่น
มันตีง่ายไหม
อืม
ฝันเห็นแม่ยิ่งอายุประมาณ30 40พอแล้วว่า กับเด็กน้อยสองคนประมาณปีหนึ่ง เป็นเด็กน้อยผู้ชายกับแม่ยิ่ง บางคนก็ตี ก็สองคนเนาะ แต่ถ้าเกณฑ์แล้วจำนวนคนก็ใกล้อยู่เด้ ก็สองคนมันก็ได้สองอยู่42ก็ได้41ก็ได้
นี่เนาะอันนั้นคนบ่กล้าบ่เคยซื้อเลขบ่เคยฝันบ่เคยเฮ็ดคิดว่าสิอันนั้นอันนี้เที่ยที่
ที่ว่าเป็นอะไรเด้อพอ
เออบ่เรื่องฝัน
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสรุปว่าพ่อเวทเด้อนะครับ เพิ่นนอนทงเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าฝันเห็นแม่ยิ่งประมาณอายุ30ถึง40นะครับ มีลูกน้อยสองคนผู้ชายกับแม่ยิ่ง นะครับก็เลยตี ให้คุณพ่อเราเป็น241เด้อนะครับก็ตัด24 41แล้วก็21พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับ สำหรับความฝันนะครับของพ่อเวท ให้โชคให้มานนะครับเด้อ โดนมาเล่นนะเพิ่นดูยังบ่ได้จักเที่ย วันนี้พ่อฝันก็เลยขอเพิ่น
โอ้ยเป็นนำพ่อใหญ่ลีมาเด้เบิ่งทรง
ถ่ายทำเนาะ เออ <laughs> อ้าวสวัสดีโชคโชคมันๆเด้อนะครับขอบคุณพ่อเวทหลายที่แบ่งปันความฝันให้ลูกให้หลานเด้อนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> ท้ายซ้ำนี่ล่ะพ่อได้ก็ได้
มันก็คือว่าเนาะคนบ่มักมันก็บ่คือว่า
เออตีว่าเป็นเนาะพ่อเนาะ
เออ
ก็มาน้ำอยู่41 นี่ ตอนมาเขา41ได้บัด